สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ที่ว่า มีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูปนะครับ จากรูปสีดำที่กำหนดให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับมาเริ่มที่ไอเดียก่อนนะครับ ไอเดียที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเกิดจาก 2 เส้นในแนวตั้งนะครับ เกิดจากการสร้าง 2 เส้นในแนวตั้ง และก็ 2 เส้นในแนวนอนนะครับ จากนั้นเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ซึ่งไอเดียก็คือการสร้าง 2 เส้นในแนวตั้ง และก็ 2 เส้นในแนวฉากนะครับ และเราจะประยุกต์ใช้เรื่องความรู้เรื่องของ CNR นะครับ ก็คือ มันจะมีงานอยู่ 2 งานนะครับ ก็คืองานแรกก็คืองานในการสร้าง 2 เส้นในแนวตั้ง 2 เส้นแนวตั้ง 2 เส้นแนวตั้ง และก็ 2 เส้นแนวนอน และก็ 2 เส้นแนวนอนนะครับ ซึ่ง 2 เส้นในแนวตั้งนะครับ มีทั้งหมดกี่เส้นครับ 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้น 5 6 7 8 9 10 11 ก็คือ C 11 ใช่ไหมครับ เลือกมา 2 นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 11 เส้นเลือกมา 2 ก็คือ C 11 เลือกมา 2 นะครับ จากนั้นสร้าง 2 เส้นในแนวนอนนะครับ สร้างได้ทั้งหมด 1 มีทั้งหมด 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้น 5 เส้น ก็คือ C 5 เลือก 2 แล้วก็จับมาคูณกันนะครับ เนื่องจาก 2 งานนี้ยังไม่เสร็จนะครับ มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ต่อเนื่องกัน จากนั้นก็คิดเลขครับ C 11 เลือก 2 ก็มีค่า 11 คูณ 10 ส่วน 2 คูณกับ C 5 เลือก 2 มีค่า 5 คูณ 4 ส่วน 2 นะครับ 2 ตัด 2 ตัด 4 11 10 เป็น 110 คูณ 5 เป็น 550 รูปครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด 550 รูปครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ